ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร
ตวัง
ตอนนี้ก็ใส่บาตรครับ
ชยสุ ชยมังคะเล อะปะราชิตา สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ
นี่ครับน้องมายมิ้น หม่องใดก็เฮือนเจ้าน่ะ
แถวเฮือนเสาเกต
เฮือนเสาเกต
โดย
อยู่ทางใด เฮาคือบ่เห็น ฮะ อยู่ฝั่งทางใด
ฝั่งทางหลังเฮือนลาว
โอ้ ใกล้ๆ เฮือนสาวโดนัทแถวนั้นบ่
ใกล้เฮือนเสาเกต
บ่ ติดเลยบ่ เออ เดี๋ยวไปถามเบิ่ง น้องมายมิ้นครับ มื้อนี้หยุดเรียนวันอาทิตย์เนาะ มื้อนี้เนาะ ครับ น้องมายมิ้นครับ มาทำบุญ น้องมายมิ้น บ่าวหวดถามล่ะ นี่ครับ ประเพณีตักบาตรหยาดน้ำครับ แสดงว่าเฮ็ดแบบเดียวกันเบิดเนาะ กับวันพระวันหยังเนาะ โอ้ มีบูชาโบสถ์ บูชาพญานาค มื้อนี้บ่แม่นวันพระ คนเลยบ่หลายปานใด พ่อบ่ องค์ดำบ่ไป ไอ้หยังก็ พระ ของพ่อพระขาวดำ
เอาไปญี่ปุ่นกันบ่
เอาพระเจ้าและล่มแต่รถ และเขาและที่มันน้ำล้าง และผู้ขับรถนั่นแหละอยู่ดอยแน่
มื้อนี้จะไปเล่นนำน้องไอ้มายมิ้น ไลน์ให้แน่นี่ จะไปเยี่ยมน้องมายมิ้นก่อน
ไม่มี ไม่มีเจอทุกอย่าง
มันก็ได้
นั่น
เอาสองถุงบ่
เออ อันนั้นน้ำอันนึง แล้วก็ไอ้น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง 5,000
สามเนาะ
นี่ไปเยี่ยมบ้านน้องมายมิ้นครับ เห็นเพิ่นอยู่ไอ้วัด ทายบ่เบิดจักเทื่อผู้สาวมันน้องเดินนี่นะ มีแต่ผู้งามๆ
โอ้ย เอามาอีกแล้วไป
เออ
ไปแล้วมา
ขนาดเพิ่นว่าอยู่ข้างบ้านน้องเกดยังบ่ทันได้พ้อกันจักเทื่อ นี่ครับ ติดตามน้องมายมิ้นไปเล่นบ้านเพิ่นครับ ใกล้ฮอดแล้วบ่บ้านนี่ ครับ ย่างเอาเด้ครับไปวัด พี่ ผู้ใดบ่ได้ไปก็เอาฝากติบข้าวไปนำจังสิบอก บ้านก็มาแจกคืนบ่บ้าน เพลก็เตรียมไปอีกอยู่บ่บ้าน
เต็ม
นี่บ่เฮือนเพิ่นบ่นี่ เฮือนมายมิ้นบ่นี่ โอ้ หลังพุ้น มากินนำกันติล่ะ มาติล่ะ กินบ่เบิด <laughs> นี่ครับ ติดตามน้องมายมิ้นมาจากวัดครับ นี่ครับ เฮือนน้องมายมิ้น อยู่กันจักคนแล้วนี่
สามคน สี่ค่ะ ด้าน้อย
โอ้ พี่นะ โอ้ หลังน้อยๆ หนึ่งตัวนี้ พี่ สบายดี
สบายดี
สาวได้ก่อนนี่
สาวมายร์มิ้น
สาวมายร์มิ้นครับ เรียนหนังสือใช่บ่
โดย
อยู่ม.ใด
ม.7
สาวม.7โรงเรียนใด
มศ.อัศพร
โอ้มศ.อัศพรนี่เนาะ ผู้สาวบ้านหนองเดินเด้อครับสาวผู้ไทยบ้านหนองเดิน ไปเห็นน้องเพิ่น ไปลงวัดครับ ก็เลย นำมา เยี่ยมเพิ่นอยู่บ้านม.7ก็17ปีได้เนาะ
โดย
ใกล้จบละอีกบ่กี่เดือนก็จบแล้วเด้เนาะ
โดย
นะเอากินกิน ซิมกินไปเล่นน้ำคุยกันไปน้ำ นี่ครับ มีพี่น้องจักคนนี่
อ้ายน้องนะบ่ มีสี่คน
สี่คนบ่
โดย
เจ้าคนนี้เท่าใด
คนสุดท้าย
ลูกสาวหลาบ่
โดย
โอ้สมผู้งามเนาะ ลูกสาวหลาครับ พ่อแม่อยู่อยู่บ่นี่
อยู่หน้า
ไปหน้าติ
โดยเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวโอ้ มื้อนี้เว้นหน่วยเจ้าของโรงวัดเนาะ ก็เลยได้ มากินน้ำน้ำกันเด้อ
โดย กินข้าวเลยบ่พากันกินข้าวเลย
เรียบร้อยแล้วกินมาแต่วัดน่ะเป็นลูกศิษย์วัดมื้อนี้ ผู้สาวน้องเดินหลายหลายครับ ไอ้ ตลาดมาทายน้องเกดอยู่ใกล้ๆแต่ยังบ่เห็นน้องมายร์มิ้นอยู่ เฮายังมาดูน้องเกดน่ะ เอาบ้านนี่มีไผสันอีกคนนึงนี่ บ้านก็ยังมีผู้หญิงอยู่
โดยมี
ผู้สาวอยู่บ่
ผู้สาวก็มีคำเอ้ยเฮาก็มี
บ่
โดย
อ๋อ ผู้สาวนี่อายุเท่าไหร่
รุ่นน้องเฮาผู้หนึ่ง
ม.ใด
คำเอ้ยเฮาผู้หนึ่งบ่ฮู้
บ่
โดย
บ่ได้เรียนนำกัน
เฮาเรียนอยู่มตอนนั้นน้อย
อ๋อ มหน่อยก็จะม.3ม.4แล้วเนาะ โอ้คือบ่เห็นเนาะซ้ำเอื้อยเจ้านี่เพิ่นแต่งงานแล้วบ่
ยัง
บ่
ยังโสด
โอ้ ผู้สาวหลายเด้ครับบ้านนางน้อย นี่ถ้าบ่ได้ไปวัดก็จะบ่ได้พ้อเด้นี่น้องมายร์มิ้นนี่ครับ ลงวัดเรื่อยอยู่บ่นี่
โดนๆลง
บ่โอ้ถ้าบ่พ้อเมื่อ บุญเข้าประดับดิน เข้าสากเข้าประดับดินลงบ่
ลง
เอาคือบ่เห็นกันซะ คนหลายเนาะ เจ้าเห็นเฮาบ่ไปหาลอดทายน่ะ
เห็นอยู่
อืม ได้ไปเกี่ยวข้าวอยู่บ่เนี่ย เมื่อวานไปอยู่บ่เมื่อวาน
วันนี้ยังเจ็บ รถตำ
เอ้า ไปรถตำอีหยัง
ตำอยู่โรงเรียน
เอ้า คือตำกัน
เขาขับมาแหละ เขาขับรถยังบ่เป็น เขาตำเอา
เอ้า นักเรียนนำกันนี่บ่
โดย
เบรกบ่เป็นเลยนะ ได้ไปสักยาอยู่บ่ล่ะ ปวดเด้ แต่ว่าบ่เป็นแผลเป็นหยัง
ตำซื่อๆ
ช้ำในซื่อ นั่นแหละ ตำแฮงอยู่บ่ ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้หญิง
โอ้ เจ้าก็ขับรถคือกัน
ครับ
รถเจ้าหมิวนี่บ่
แต่คนอื่นมาตำเอา
ล้มเลย รถพังหมดล่ะ
ตำแต่คน
โอ้ ใช่ตัวบ่เป็นหยัง ขัดอยู่บ่ล่ะเย็นนี่
ขัดอยู่
หมอให้ยากินนำอยู่บ่ ช้ำใน แก้ช้ำใน แต่ว่าน้องหมิวบ่เป็นหยัง เพิ่นนั่งทางหน้าเนาะ เพิ่นขับ มันตำมาทางหลังติ นี่ครับ บ้านน้องเพิ่นมาเยี่ยม สาวนักเรียน ม.7 ครับ ไปโรงเรียนได้เงินไปโรงเรียนมื้อละเท่าใด
มื้อละ 20
ฮะ
มื้อละ 20
20,000 พอกินอยู่บ่
พอ
ซื้อหยังแหน่ 20,000
ซื้อน้ำ
น้ำเท่าใดซื้อน้ำ
5,000
น้ำ 5,000 น้ำหัวเสือนี่บ่
โดย
เหลืออีก 15,000 ซื้อหยัง เหลืออีก 15
ซื้อกินขนม
ขนม บ่กินข้าวบ่
บางมื้อก็กิน บางมื้อก็บ่กิน
ข้าวเปียกจาน จะถ้วยละเท่าใด
15
ข้าวเปียก 15 ถ้าแม่นกินข้าวก็ข้าวเปียก 15 น้ำ 5 ก็เบิดบ่ ก็บ่ได้กินขนม ครับ บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวซอยครูบ่
บ่
เมื่อนั้นเฮาไปถ่ายบ้านกุดซุง ครูว่านเกี่ยวข้าว เป็นไดกินขนมแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
ครับผม ก็ได้เวลาแล้วครับ บาดก็จะได้ลาน้องเพิ่นได้กลับแล้วครับ น้องเพิ่นจะได้เตรียมตัวไปลงวัด ขอบใจเด้อ ผู้ใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบายนะ ครับผม สวัสดีครับ